สวัสดียามเที่ยงครับผม ฝากฐานข้าวทำงานกันครับ ช้างพักครับ หมายขึ้นตอนเที่ยงระหว่างช่วงว่างกับช้างก็กินหญ้าครับ รถมีพร้อมครับรถ6 ล้อ 10 ล้อมีพร้อมรถไถมีพร้อมรถแมคโครมีพร้อม แต่ทำไมต้องใช้ช้างครับนะครับ นี่คือคำถาม ที่หลายคน สงสัยมากมายครับ มากมายไล่ฐาน ไล่ความคิดจริงๆครับว่า มีรถไถแล้วมีแมคโครแล้วทำไม ต้องใช้ช้างครับนะครับ ทำไมต้องใช้ช้างนะครับ นะครับ ไล่คนไล่เจ้านะครับนักธุรกิจนายหัวไม้เฒ่าแก่ไม้ นะครับ คนทำไม้ ตอนนี้ก็คือซื้อรถแมคโคร ซื้อรถไถ ซื้อ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับเครื่องอิเล็กทรอนิกส์เกี่ยวกับการทำไม้ครับโดยที่ว่าไม่ต้องพึ่งช้างครับแต่ผลสุดท้าย ก็ต้องใช้ช้างรวมเจมรวมจอยด้วยอยู่ดีครับนะครับ นี่คือคำถามว่าทำไมต้องใช้ช้างครับนะครับ ผมถามกับพวก FC นะครับว่า เครื่องมืออุปกรณ์พร้อมแต่ทำไม ยังต้องใช้ช้างครับนะครับ แล้วก็ การทรมานที่กล่าวอ้างกันการทารุณที่กล่าวอ้างกัน นะครับอยู่ในความเหมาะสมความเป็นจริงแค่ไหนครับนะครับอยากจะ ฝากทุกคนนะครับ เป็นการบ้านนะครับเป็นการบ้าน นะครับ อย่างที่ผมเรียนผมกล่าวนะครับว่า ช้างมูลค่า3 ล้าน 5 ล้านครับ ถ้าซื้อมาทรมาน ซื้อมาทารุณ เวลามันล้มตายขึ้นมาครับความสูญเสียมหาศาลนะครับผมบอกตรงๆนะครับช้างของพวกเรา ถ้าตีมูลค่านะครับไม่ได้ดูถูกนะครับเปรียบเทียบให้ฟังว่ายังมีค่ากว่าชีวิตของคนบางคนนี้ครับนะครับ ยังมีค่า คุณค่ามากกว่าชีวิตของคนบางคนนี้ครับในโลกใบนี้ครับที่ว่าเกิดมาแล้วก็ ไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้กับ ครอบครัวให้กับพ่อแม่ให้กับสังคมเลยครับมีแต่ผลเสียครับนี่คือคนเรานี่คือช้าง ยังมีคุณค่ามากกว่าแล้วครับเพราะว่าช้างมูลค่า เงินล้านครับเงินล้านนะครับไม่ใช่เงินแสนนะครับช้างตัวดีๆนะครับ5 ล้านนะครับ5 ล้าน3 ล้านครับ2 ล้านล้าน8 ล้าน 9ครับนะครับ เนี่ยครับช่วงพักเที่ยงพอเราก็กินข้าวกันครับนะครับหนังน้ำหนังกินข้าวกันเดี๋ยวช้างก็ปล่อยกิน ช้างก็ปล่อยกินเราก็กินไปด้วยครับ ดูครับ ความอร่อยอร่อยบรรยากาศ ควันตก พร่ำพร่ำปล่อยปล่อยนิดนิดครับ เราก็กินข้าวครับนี่ครับอาหารช้างครับของว่านของช้างครับ นะครับ เนี่ยวิถีชีวิตอยู่กันแบบนี้ครับนะครับ อุปกรณ์เครื่องมือพร้อมครับ พ้นมาอีกแล้วครับ ช่วงพักช้างก็ ว่างเพลงว่างก็ขึ้นมาครับมาแล้วแล้วควันเออควัน โอ้ย ครับต้องบริหารเวลาบริหารงานให้มันลงตัวครับไม่งั้นมันจะยุ่งยากวุ่นวายมากมายครับนะครับ <laughs> อย่าตกใจอ่ะ วัยรุ่นตกใจ <laughs> นะครับ นี่คือคำถามนะครับ เห็นกันแล้วนะครับว่ารถไถก็มีแมคโครก็มีแต่ทำไมต้องมีช้างเข้ามาจอยมารวมกับ นะครับ เพราะว่า พื้นที่บางพื้นที่รถแมคโครมันขึ้นไม่ได้ครับชันมากครับรถไถหลืนนะครับพัดล้อเปล่านี่มีแต่จมลงจมลงครับผลสุดท้ายก็ต้องพึ่งช้างอยู่ดีครับ แล้วก็ลากมาที่ให้ที่รถแมคโครเอาได้รถไถเอาได้ครับนี่คือการพ่นปล้นพ่นแรง กันซึ่งกันและกันครับเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันครับ แต่มาเที่ยวเม่นกันมาเที่ยวด่าช้างมาเที่ยวว้ากวานช้างว้าเจ้าของช้างผมถามจริงๆว่าคุณเป็นเทวดาครับได้ที่ว่ามีปัญญามาทราบเฉียงคนอื่นนะครับเวรกรรมจะตกถึงคุณเองนะครับนะครับ นะครับปากดีปากเก่งโจโง่กันจังกับแต่ละคนครับนะครับ ใน TikTok ใน YouTube นะครับแต่ว่าใน Facebook นะครับ นะครับไม่เข้าใจวิถีชีวิตของพวกเราแล้วก็ มาด่าเสียง่ายครับทำให้พวกเราเสียชื่อนะครับ เสียชื่อแล้วก็ ภาพทุกคนมองในภาพโดยรวมไปในทิศทางที่ลบครับ ทั้งที่ว่าพวกเราไม่ได้เป็นแบบนั้นครับนะครับ การทะนุถนอมของช้างครับดูครับปักเถียงครับกินนี่ครับยื่นอิ่มแล้วยื่นก้อนง่วงแล้วครับ ดูครับดูพุงครับเต็มเปรี้ยแล้ว ยื่นย้อนเจียวแล้วครับแกมันอิ่มบ่ายตัวครับ นะครับ ดูครับ นี่ครับนี่คือ ความสบายใจของช้างครับพวกเราก็ได้กินข้าวอยู่กับช้างนะครับกินไปดูช้างไป เนี่ยกล้วยปลากล้วยน้ำว้าครับ กินกันครับ ครับนี่คือวิถีชีวิตของพวกเราที่ว่า พวกเรามีความสุขครับแต่ทุกคนมองว่าเส้นจะลำบากอะไรเพียงใดแต่ว่าพวกเราก็ คือมีความจริงใจครับในป่าครับ โยธรรมชาติครับ โยคนส่วนน้อยครับดูครับ โอเคครับ บรรยากาศตอนเที่ยงในแปลงไม้ครับนะครับแล้วก็ ข้อคอร่าต่างๆครับก็พยายามชี้แจงนะครับให้เข้าใจกันครับนะครับ บอกแล้วว่า อยากจะเชิญชวนคนที่รักช้างชอบช้างนะครับมีปัญญาซื้อ ก็อยากจะได้ช้างจะซื้อช้างก็อยากให้ซื้อมาเลี้ยงด้วยกันนะครับมารวมทุกข์รวมสุขด้วยกันครับนี่คือของแท้ชัดเจนครับสวัสดีครับที่มาchanghai Thailand ครับ changhai Channel ครับวิถีชีวิตช้างใต้ครับผม